สวัสดีครับ พบกันที่สวนเกษตรอินทรีย์ชรรถรับจ้าง วันนี้นะครับ เรา พบกัน ช่วงเย็นๆนะครับ ของวันที่11นะครับ11วันนี้11มกราคม64วันนี้พาชมสวนนะครับผม สวนเกษตรอินทรีย์ชรรถรับจ้าง จะรกหน่อยนะครับเนี่ยนะครับรกๆแบบนี้นะครับ นี่มีกระท่อมนะครับกระท่อมกลางสวนนะครับ นี่นะครับ วิว นี่ครับวัดพระใส่หมวกกันน็อกนะครับหรือวัดธรรมยทองเนี่ยที่เห็นเป็นภูเขาเนี่ยครับนี่คือ จุดนี้เลยนะครับ รู้จักกันในวัดพระใส่หมวกกันน็อกนะครับ วัดธรรมยทอง วิวที่เราเห็นนะครับนี่ครับ นี่ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับ 17 นาฬิกากว่าๆนะครับ ที่เราเห็นนี่ก็คือสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยของเรา ก็จะมีมะพร้าวนะครับผมมะพร้าว จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่ที่เราปลูกไว้นะครับก็จะมี มะนาวนะครับมะนาวนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นกล้วยนะครับนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ้อยอันนี้เป็นอ้อยทานได้นะครับเป็นทานเล่มนะครับทาน เป็นอ้อยทานนะครับไม่ได้อ้อยน้ำตาล นี่ครับก็จะมีข่านะครับส่วนเราก็เห็นอยู่นี่มีข่า อันนี้เป็นต้นมันปูนะครับกินยอดได้มันปู นี่ครับ ตะไคร้นะครับนี่ครับตะไคร้โอ้โห สภาพนี่ครับ นี่ตะไคร้ นี่อันนี้เป็นมะนาวนะครับมะนาว นี่ครับ จะเห็นลูกนะครับนี่ลูกมะนาวนี่ครับ มะนาวนะครับมะนาวนี่ครับนี่ครับมะนาว นี่ครับ ลูกโตนะครับ พัน แป้นนะครับ แป้นพิจิตรนะครับ ก็จะมีครับกล้วยน้ำว้านะครับกล้วยน้ำว้าก็จะ โอ้โห ไม่รู้ปลูกยังไงไม่เคยดกสักที 4-5 หวีตลอดนะครับนี่ครับ ก็จะ นี่ครับ มะนาวก็ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่นะครับ หญ้าคลุมครับ นี่ครับร่วงหมดเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่มะนาว เราไม่ได้ดูแล ร่วงหมดแล้ว นี่ครับจะเห็นว่ามะนาวร่วงอยู่กับพื้น นี่นะครับเสียหมดแล้วนะครับจริงๆมะนาวนี่คือลูกโตนะครับ ร่วงใหม่ๆนี่คือกินได้แต่ตอนนี้กินไม่ได้นะครับเสียหมดแล้วผมไม่ได้ดูแล นี่ครับมะนาว กล้วยนะครับ จะมีมะนาว มะนาว ตรงนี้ก็จะเป็นมะกรูดนะครับนี่อันนี้มะกรูด โอ้โหมะนาวยังรกเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนเราก็นี่ครับมีมะนาวนี่นิดหนึ่งครับ เนี่ยมะนาว โอ้ยังรกนะครับ นี่ครับ ก็จะมีนี่ครับข่านะครับ ไม่ใช่นี่ตะไคร้นี่ตะไคร้นี่จะพาไปชมข่านะครับนี่เราปลูกข่าไว้นะครับนี่ข่าตาแดงนะครับ จุดนี้จะเป็นข่าตาแดงนี่เราปลูกข่าตาแดงไว้เยอะเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกขายนะครับปลูกไว้กินนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเหลือกินก็คงขายนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังน้อยอยู่นะครับนี่ครับข่าตรงนั้นเลยนะครับนี่ตรงนี้เราปลูก ข่าไว้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอม นี่ ดอกแค ตัดนะครับไม่รู้ว่า นี่ครับที่ท่านเห็นนี่จะพามาดูนี่ กระเพรานะครับนี่เราใช้กระเพรานี่อะไรนะครับทำอาหาร นี่ครับกระเพรา ขึ้นเองนะครับเพราะว่าต้น ที่ปลูกไว้เนี่ย แก่แล้วเม็ดเขาจะร่วงไป ก็จะขึ้นนะครับจะเห็นว่าเนี่ยต้นเล็กๆขึ้นมาเต็มเลยนะครับนี่มะนาวไม่ใช่นะครับ อันนี้คือจะเป็น ใบกะเพรานะครับใบกะเพรานี่ ขึ้นเองนะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะพาชมนะครับพาชมนิดๆแถวๆนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นนี่กระท่อมของเรานะครับกระท่อม นี่ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับผม นี่ นี่ขนุนยังเล็กอยู่เลยนะครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นขนุน นี่อันนี้ข่าตาแดงนะครับ นี่ชะมวงนะครับชะมวงรู้สึกจะเหลืออยู่แค่2ต้นนะฮะรอดอยู่2ต้นชะมวง มันปูนี่3ต้น เจริญงอกงาม นี่เป็น นี่ครับ ขนุนครับ จะพาชมนี่คือชมพู่นะครับ นี่ชมพู่ นี่ชะอมนะครับชะอมยังไม่ได้ตัดเลยเดี๋ยวจะต้องตัดแล้วนะครับนี่ชะอม นี่จำปีนะครับ จำปีนี่จำปีเคยออกดอกแล้วนะครับแต่ว่าต้นมันเล็กยังไม่เจริญงอกงามเท่าไหร่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นฝรั่ง นี่ครับฝรั่งขี้นก นี่ตรงนี้ก็จะเป็นชมพู่นะครับ เพชรราชา นี่ครับนี่ชมพู่เพชรราชานะครับ นี่ กล้วยของเรานะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็น มะม่วงนะครับ มะม่วงเขียวใหญ่นะครับเขียวเสวยแต่เป็นเขียวใหญ่นะครับพันธุ์เขียวใหญ่ นี่ คือ นี่มะกรูดเล็กอยู่เลยมะกรูดนะครับ เราก็จะ โอ้โหนี่ผักโขมผักโขมกินได้นะครับแต่วันนี้ก็จะเป็นมะกรูดนะครับ อยู่ตรงนี้นี่มะกรูด นี่ ครับนี่มะกรูดนะครับ นี่มะกรูด เล็กอยู่เลยนะครับมะกรูด นี่นะครับนี่เป็นร่องสวน แต่ว่าเป็นร่องเหมือนของไส้ไก่นะครับ ไม่ใช่เป็นร่องแบบน้ำขังนะครับ เพราะ จุดนี้เป็น ที่แล้งนะเป็นที่ดอน นี่เราปล่อยน้ำนะครับ เราปล่อยน้ำลงร่องนะครับ เพื่อความชุ่มชื้นของกล้วยนะครับ นี่เราปล่อยน้ำลงร่องนะครับ เพื่อกล้วยจะได้ เจริญงอกงามนะครับ จะได้เขียวชอุ่มนะครับ เราปล่อยน้ำนะครับ แต่ว่าแค่วันเดียวก็แห้งแล้วนะครับ น้ำในร่อง ดินแถวนี้มันค่อนข้างแล้งนะครับ ดิน นี่ครับ เราเพิ่งตัดหญ้าไปเมื่อวาน ครับผม ก็จะพาชม นะครับนี่ มะกรูดนะครับมะกรูด นี่สวนของเรานะครับมะกรูดนี่เราต้องเอา น้ำนี่รดเลยนะครับ เพราะว่า รากอาจจะยังไม่ถึง น้ำในร่องนะครับ เราจำเป็นต้อง ใช้สายยางรดนะครับ นี่ ก็พาชมสวนเล็กๆนะครับ กิจกรรมมีทั้งวันนะครับทำได้ทั้งวัน นี่ครับ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ